ถ้าสมมุติว่าจักรวาลนะคะเขาพูดภาษาไทยกับเราไม่ได้พูดภาษาอะไรกับเราไม่ได้จักรวาลไม่เดินมาแล้วมาพูดกับเรานะคะ จักรวาลจะส่งสัญญาณมาค่ะ วันนี้ให้คุณสังเกต สมมุตินะคะคุณคุยอยู่แล้วคุณเหลือบตาเข้าไปโอ้แม่เจ้า133นะเขาจะส่งมาเลย131 133 111 108 123 129เลขต่างๆเหล่านี้จักรวาลพูดภาษาไทยหรือพูดสื่อกับเราเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้ จักรวาลจะส่งสิ่งที่พวกเรามีพลังงานความเชื่อออกมา ยกตัวอย่างเช่นตัวเลขเลขเรียงเลขตองเลขหาม อ่ะ สิ่งที่จักรวาลนะคะมาบอกคุณเป็นสัญญาณฟังไว้นะครูไม่ได้แม่นแต่ครูค่ะมีสัญญาณเข้าใจเนาะเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่รู้สึกกับใครก็ได้เข้าใจหรือยัง นะคะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่รู้สึกกับใครก็ได้อะค่ะแบบนี้หรือ อ่ะยกตัวอย่างนะคะตอนนี้133 133นานมากนี่คือเลขของจักรวาลเข้าใจนะคะ หรือถ้าไม่ใช่เลขของจักรวาลคุณกำลัง จะมีโชคลาภใหญ่คุณกำลังจะมาถูกทางเปิดมือถือมาปุ๊บคุณจะเห็นสิ่งที่คุณเคารพนับถือทันทีอย่างเช่นเห็นแม่นางกวักเห็นองค์พระพิฆเนศเห็นองค์พญานาคหรือว่าเห็นองค์อะไรก็ได้ที่คุณนับถือที่คุณกำลังรู้สึกอะค่ะคุณจะเห็นหน้า Facebook นี่แหละค่ะเรียกว่าสัญญาณไป checklist ตัวเอง เฮ้ยจริงด้วยดูดิเฮ้ยทะเบียนรถ131โอ้ย133โอ้โห999เอา8888899อะไรแบบนี้ค่ะโอ้ย111โอ้ย123ไปจับสัญญาณแบบนี้ให้ได้เยอะที่สุด นั่นเรียกว่าไม่ใช่รอจ้องนะคะเมื่อไหร่เดี๋ยวพอ133แล้วกูจะได้พิมพ์ไม่ใช่ สัญญาณจากจักรวาลคือตากวาดไปแล้วเห็นปุ๊บเลยนี่เรียกว่าสัญญาณค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองไปดูนะคะจักรวาลจะส่งสัญญาณให้คุณหลากหลายรูปแบบมากถ้าคุณปฏิเสธหรือคุณปัดทิ้ง นั่นแสดงว่าคุณปัดสัญญาณนั้นทิ้ง นะคะมันก็จะเกิดขึ้นยากเพราะฉะนั้นให้ไปสังเกตนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเจอเลขตองเลขเรียงเลขหาม เนาะ121อะไรอย่างเงี้ยค่ะ141อะไรที่เป็นเลขหามหรือว่าเลขเรียง456หรือเลขตอง999 777หรือมองนาฬิกาเมื่อไหร่ก็1313มองนาฬิกาเมื่อไหร่ก็1414หรือมองนาฬิกาไปก็1111หรือเวลาคุณไปโพสต์ พอคุณเปิดเฟซมาปุ๊บ โอ้โหเหมือนครูเมื่อวานเนี้ยค่ะคนเขียนคอมเมนต์111คน คนแชร์11คนเป็น 111/11 โอ้แม่เจ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะนั่นแสดงว่าครูรู้เลยว่าครูค่ะจะต้องได้รับทรัพย์ก้อนโตแล้วมันก็เป็นจริงเมื่อเช้าเปิดดูปุ๊บโอ้โหแบงค์สีฟ้าขึ้นเกือบแสน